สวัสดีค่ะ ชาว Urban Station นะคะ วันนี้แพงก็มาอยู่ที่ ideo รัชดาสุทธิสารนะคะ ซึ่งเหมาะกับชีวิตวัยรุ่นที่มีไลฟ์สไตล์มันๆ แบบ 24 ชั่วโมงนะคะ และที่สำคัญไลฟ์สไตล์แบบนี้เล่น surfskate ซึ่งเป็นเทรนด์ที่สุดของประเทศไทยในตอนนี้ ก่อนที่เราจะไปเล่น เราไปชมด้านบนกันดีกว่า มาแพงจะพาไปดู Facility ของที่นี่สักหน่อยว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างพวกเรายังไงบ้าง ตามมาค่ะ เริ่มกันที่ฟิตเนส 24 ชั่วโมงกันเลย เรียกว่าอยากเล่นเมื่อไหร่ก็ลงมาได้เลยค่ะ สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือของที่นี่เนี่ย ขนาดกำลังดีในการออกกำลังกายเลยค่ะ ได้เวลาเล่น surfskate แล้วนะคะ ขออย่าไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่ง Extraordinary Rooftop ที่มี Give and Grow Garden สวนพืชผักสวนครัว ให้เราได้เด็ดไปทำอาหารกันได้จริง ๆ แถมได้ชมวิวเมืองบนดาดฟ้าสวยๆอีกด้วย สวัสดีค่ะพะแพงพิมนันตันติโกสิตรัตน์ค่ะ เริ่มเล่นตั้งแต่ก่อนพฤศจิกานิดนึงถึงปัจจุบัน เราเล่นสเก็ตบอร์ดที่มันเป็น street อะค่ะมานานแล้วเรารู้สึกเราเบื่อเราก็เลยขอลองเล่น พอลองเล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันก็ไปได้แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดคือมันมีความท้าทายอยู่บ้าง ตอนแรกเราไม่ได้คิดอะไรคือเรายังไม่ได้อยากแข่งค่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่าแพงลองแข่งไหมเราก็เลยมาฟิตกัน3วันสุดท้ายก่อนแข่งอะค่ะอันนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นที่แบบเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่า จริงๆมันก็เริ่มมาจาก surfer อะค่ะพอหมดคลื่นปุ๊บเขาก็เลย create ว่าจะทำยังไงให้ฝึกฝนท่าเนี่ยบนบกได้ แล้วก็เกิดมาเป็นตัวนี้ค่ะแล้วก็พัฒนามาเป็นแบบนี้ street skate เล่นท่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราเห็นกันจุดต่างหลักๆของมันก็คือเรื่อง truck อะค่ะอย่างตัวเนี้ยที่แพงใช้มันจะเป็นระบบแบบสปริง ส่วนสเก็ตบอร์ดมันจะเป็นแบบ bushing นะคะนี่แล้วก็เรื่องล้อค่ะส่วนพวก street skate เนี่ยจะแข็งส่วน surfskate มันจะค่อนข้างนิ่มค่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะคะ นี่ ทีนี้จะมาเริ่มในการยืนบนบอร์ดนะคะก็เริ่มเลยกันโดยการที่เอาขาที่เราถนัดนะคะอยู่ประมาณหลังน็อตนิดหน่อยกดน้ำหนักไว้ที่ขาหน้าค่ะแล้วค่อยๆเหมือนเดินถ่ายนิดๆ push ไปค่อยๆเอาให้มันมั่นคงค่ะรู้สึกว่าเราสามารถ control มันได้ในระดับหนึ่ง ฝึกอย่างนี้ไปก่อนเสร็จปุ๊บ เราก็เริ่ม เบรกค่ะ ท้ายกดขาหน้าลากขาเบรก พอคุ้นเคยในการเบรกแล้วเนี่ยค่ะแพนก็จะเริ่มให้ตัวเองขึ้น มายืนบนบอร์ด balance แบบนี้โดยการที่ทิ้งน้ำหนักขาหน้าค่ะดันขาหลังขึ้นมาอยู่ตรงตำแหน่งที่ถูกต้องและบิด ฟึบ นี่คือ basic เบื้องต้นนะคะ กับการเล่น surfskate วันนี้แพงจะมาแนะนำพี่ตากล้องนะคะ ที่คุ้นเคยกับสเก็ตบอร์ดมายาวนานเป็น 10 ปีนะคะ ก็คือถ่ายให้กับโปรสเก็ตทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศมามาก แล้วก็มีความรู้เรื่องกล้องมากนะคะ เราจะมารู้จักกับพี่เจนชัยกัน นี่พี่เจนชัยแห่ง 3D
สวัสดีครับพะแพงเป็นไงบ้างสบายดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผม <laughs> ยังไงพี่เจนต้องมาแนะนำเทคนิคการถ่ายภาพ
ได้เลย ก็หลักๆ จริงๆอ่ะเวลาถ่ายสเก็ตอะครับ
ค่ะ
ก็ควรจะใช้ shutter speed เร็วๆ หรือว่าใช้เลนส์มุมไวๆหน่อยดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันจะได้เก็บภาพ
ค่ะ
background ข้างหลังสวยๆ เก็บ moment ของเราได้ไม่พลาดประมาณนี้ครับผมครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลอง
อ๋อพะแพงตรงนั้นเลยใช่ไหม
<laughs>
ได้ได้ได้เนี่ยแหละมันคือมันต้องคุยกันไงว่าแบบว่าจะเจอกันตรงไหน
นี่ ใช่ใช่ ใช่
งั้นเดี๋ยวพะแพงเจอตรงนี้เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะถอยมาประมาณนี้หน่อยดีกว่าแล้วก็เก็บภาพประมาณตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ โอเค ได้ค่ะ
โอเคได้ครับ
โอเค
พร้อมไหมพะแพง
ครับ
3 2 1มาเลยครับ
ฮึบ
ลองดูกัน slow motion
เออดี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 
ชอบไหม
ชอบเราเปลี่ยนที่ไหมพี่
เออ ตรงนี้เราได้มุมสวยๆเยอะแล้วนะ
เราไปอีกที่หนึ่งพี่
ที่ไหน
แถวแถวลาดพร้าว18
เออ
เดี๋ยวจาก ideo รัชดาสุทธิสารเนี่ยเรานั่ง
ครับ
MRT ไปห่าง 450 เมตรเอง
อืมใช่ Never Wave เปล่า
ย่าใช่ใช่ไปกันป่ะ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 
จริงเหรอ ไปดิไปพี่อยากไป
ในที่สุดเราก็ถึง Never Wave ลาดพร้าว18
ถึงกันแล้ว
ซึ่งห่างจาก
ใช่ครับ
ideo รัชดาสุทธิสารเนี่ยไม่กี่นาทีเท่านั้น
แป๊บเดียวเลย
ใช่ค่ะงั้นไปข้างในกันดีกว่า
ไปเล่นกันดีกว่า
เอ็นพี่ชายพี่เจน
อยากลองไถ อยากลองไถ นี่มันเลยนะเนี่ย
แพรจะสอนท่าที่มันต่อยอดจากการที่เราไถเบรกมันก็คือการ carve นั่นเอง พับขาเปิดไหล่กดหลังแล้วก็เตรียมยืดดันขาหลัง
ครับ อ๋อ
ไปแบบนี้นี่มันคือเลียนแบบเซิร์ฟเลยค่ะ ซึ่งก่อนที่จะไป ramp พี่
ครับ
เราต้องสอน bottom turn top turn ก่อนซึ่งไปข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าบน
อืม อืม
top turn ข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่า bottom turn
อืม
เปิดไหล่ มอง แล้วยืด นี่คือการ turn เรา carve มาเสร็จปุ๊บ bottom turn ก็จะมีทั้ง back side และ front side
Frontside
เป็นไงคะสำหรับเทคนิคเล็กๆ น้อยๆเนาะเซิร์ฟสเก็ตของแพงวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้เยอะมาก
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณอนันดามากนะครับ ที่เชิญพวกเราสองคนมาสอนเทคนิค surfskate แล้วก็สอนเทคนิคการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอครับผม
แล้วยังไงวันนี้เดี๋ยวเราต้องไปกันก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Ananda Development ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยแล้วกันนะคะ
ครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เอาเทคนิคที่เราสอนวันนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็มาอวดกันในโซเชียลครับผม
ไปแล้ว
ไปเล่นสเก็ตกันดีกว่า